ต่อจากคลิปที่แล้วเลย เราก็วาดจากด้านหน้าก่อน
นี่เป็นระยะกลาง โซฟาพื้นในโซนพื้น ระยะกลาง อันนี้จะเป็น ส่วนของด้านหลังแล้ว เดี๋ยวนี้เขาจะดีไซน์แบบ ใช้ ต้นไม้เข้ามาตกแต่งภายในอาคาร อาจจะเป็นต้นไม้เทียม เพื่อเพิ่มบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ แสงเงามันก็จะมีทั้งเข้ม กลางอ่อน แล้วแต่ระยะ นี่จะเป็นส่วนของต้นไม้แหละ ต้นไม้เราก็ลงที่ เขาโครงร่างเขา แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดของเงาด้านหลัง ให้มันเข้มขึ้นเหมือนให้ ตัวของฟอร์มใบมันเด่นขึ้น ถ้าใครชมแล้วสนใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ ไว้ ด้วยเผื่อลงคลิปเพิ่มเติม หรือว่าจะไว้ชมคลิป สั้นที่มีเพลงประกอบ ก็ยินดีนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว แต่ถ้ามีเวลาว่างลงสี ก็จะสวยมาก โอเค